ไอ้จี๊ดชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
แต่ได้มาเพราะสันดานเอ้ย
พูดดีๆ เด็กดูเยอะ
แต่ได้มาเพราะนิสัยของมันล้วนๆ
ซึ่งในตอนนี้นะครับ เจ้าจี๊ดเนี่ยน้อนได้โตขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนี่ก็คือวีรกรรมของไอ้จี๊ดในตอนยังเด็ก
และ นี่คือภาพวันแรกที่ทางฟาร์มส่งมาให้เลี้ยง
นี่มาถึงวันแรกก็ซัดแมลงสาบบ้านกูเลย วงเล็บแมลงสาบที่น้องทานไม่ใช่แมลงสาบบ้านนะครับผมแต่เป็นแมลงสาบดูเบียอย่าดราม่ากันเด้อเป็นแมลงสาบที่เขาเลี้ยงให้กับสัตว์เลี้ยงกินนั่นเองนะครับผมแน่นอนแล้วว่าแค่เนี้ยมันจะไปสมกับชื่อเจ้าจี๊ดได้ยังไง มันต้องมีเยอะกว่านี้
บอกว่าโอ้ยกัดกันอุ้ยนี่นี่ตัวเนาะแต่ละตัวนะอุ้ยกัดไปแล้วก็อุ้ยอะไรแบบแบบโอ้ลูกพี่แกก็ห้าวเกินเฮ้ยก็มาดีดดองดองขนาดเนี้ยเราก็ต้องโยนแบบนี้แล้วนะ
ให้ทายว่าตัวไหนไอ้จี๊ด เดี๋ยวผมจะชี้เป้าให้ดู
ก็บอกว่าโอ้ยกัดกันกัดกันกัดกันโอ้ย
นี่ผมวงให้เลย ไอ้จี๊ดตัวนี้แหละ <laughs> ฟึบ The Fat ฟึบนี่ The Fat ตัวนี้ก็ไอ้จี๊ดเหมือนกัน <laughs> ข้างหลังเห็นป่ะนั่นนั่นนั่นไอ้จี๊ดแหละ เออดีกัดเพื่อนและตีลังกานั่นแหละไอ้จี๊ดเห็นป่ะกัดอีกแล้ว โอ้ สมชื่อเปล่านอกจากกัดกบแล้วต่อไปมันกัดคนกัดใครก็ผมนี่แหละ
ดูมันอุ้ยจริงนะไอเนี้ยนี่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 เอาปั๊บปุ้ยเฮ้ยจี๊ดด้วย
และแล้วเวลาก็ผ่านไป วันนี้เราจะมาทำความสะอาดบ้านให้ไอ้จี๊ดเออยังจี๊ดอยู่เปล่า ยังเก๋าอยู่หรือเปล่าลูกเพ อุ้ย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 ยิ่งโตขึ้นยิ่งเอาว่ะโชว์กล้าม มีเบงมีปูโอ้ย กวนประสาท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 กบนี่ กบนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนเฮ้ย ดูหน้าตามัน เอ๊ะมองบนอย่างนี้ เอ้ย จ้องนิ้วเรานี่หว่า <laughs> ถอยแป๊บ ถอยแป๊บ ตั้งหลักก่อน สู้มันไม่ได้